สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ อุปสรรคเยอะแยะ ทำงานหน้าฝนครับเป็นอย่างนี้แหละ รถจมครับ เฮ้ยรถมันลื่น เดี๋ยวลากออกเลยครับ ลากออกทีละคัน คันนี้ลื่นนะ เฮ้ยแซกออกไปเลย เดี๋ยวจะลากออกหรือเปล่า นี่แหละใช้เรเดียนเป็นงี้แหละ มันจะยาก มันไม่มี ดอกยางเกาะครับ เดี๋ยวรถมีข้างในอีกหนึ่งคันโจโจ้ ไม่รู้จะออกหรือเปล่า ให้มันตึงก่อน อุ้ย มา ให้ตึงก่อนให้ตึงก่อน เออ ไป เฮ้ยพ่อดำเลยดำทิ้งเลย พ่อ โอ้ยกระชากแรงแต่ว่าโอ้ยตาย พ่อ แซมดำเลย ให้ดำเลย โอ้ยถอยหลังอีก โอ้ไม่ยอมเลยเที่ยวเดียวเองไม่ต้องเสียดายหรอก เอ้ยมานี่มา ดำเลย ดำทิ้งเลย มันไม่มาหรอก ดำได้ไหม
โอ้ย โอ้ยตามมากเลย
เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นรถ ไอ้เซ็กเลยเด้อ หาที่ขึ้นเลยเด้อ แล้วก็ออกเดินทางก่อนเลย เซ็กเปิดอันนั้นได้ไหมให้ไมโครดันให้ยัง บ่ หัวหน้าดำเลยบ่ได้บ่ ดำทิ้งเลย ดำเลยดำเลย อ๋อ แถม <laughs> ดำเลยดำเลย โอ้ติดต้นไม้อีกอะ อ่ะลงลง ได้แล้วมั้ง เหนื่อยครับ เหนื่อยมากงานแบบนี้ <laughs> จอด ต้องจอดแล้วถึงหน้าฝนแล้วครับ เหลือครึ่งรถน่าจะได้อยู่ โอ้โหตายพอพอพอ ลากตรงๆดูลากมา <laughs> อ่ะ ไม่ได้ ดันตูดได้ไหม เรียบร้อยหมดแล้วครับ ดำก็ไม่ได้เดี๋ยวรอแมคโครก่อน อันนี้เทดินออกเลยครับ ทำทางให้เขา มาเลยมาเลยมาเลย เฮ้ยไปเอารถไถมาละไอ้โจ้มาทางนี้ไหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอารถไถออกก่อน เฮ้ยมาได้เว้ย ไปไป เฮ้ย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  อย่าลงไปนะ <laughs> ลงไปยัง โอ้ยตาย <laughs> ลากออกแน่นอน มันลงไปยังอ่ะ โอ้ยไม่ได้หรอก
เจ้าเจ้าเจ้า
เฮ้ยลงมายัง เดี๋ยวใจเย็นๆครับแมคโครกำลังแต่งขอบสระอยู่